ขอให้หายพิการเร็วๆนะคะ แต่ว่ามือนี่สิได้ผู้บ่าวกลับไปน้ำอยู่ดอกคือสิหายพิการอยู่ดอก เหมือนพลัดตกหลังควายมาโดนต่อไม้ เมื่อได้ยินคำพูดของอายบอกว่าเลิกกัน พอปานถือค้อนตอกสิวตอกใจเจ็บจนสถานทุ่มเทให้อายมานานเหลือแค่ความว่างเปล่า กลายมาเป็นแฟนเก่าเพียงชั่วข้ามคืน ปาดน้ำตาปนเสียงสะอื้นนั่งกอดความเหงา ยอดบุญของน้องบ่พอ จึงพบกับความปวดร้าวหลีกทางให้อายกับเขาน้องสิใส่เกียร์ถอย เอาช่วยกัน น้ำตาที่ไหลย้อยไม่นานก็คงเหือดหายแต่ใจ ที่หักอายไม่มีวันลืมได้ หรอก ให้อายกับเขารักกันผูกพันมันคงจะขอใช้คำว่า ปลงเยียวยาแผลใจ ตัวเอง เหมือนพลัดตกหลังควายมาโดนต่อมา ยังโชคดีที่ไม่ถึงตายแต่ใจ พิการ อยากขอร้องอายได้บ่ อยากควงเขามายืน สงสารคนใจพิการจะกระอักความเจ็บจน ตาย คนใจพิการนี่น่าสงสารเนาะ ยังไงอย่าลืมมาดามใจให้คนพิการหน่อยนะคะ น้ำตา ที่ไหลย้อยไม่นานก็คงเหือดหายแต่ใจ ที่หักอายไม่มีวันลืมได้ หรอก อายกับเขา รักกันผูกพันมั่นคง จะขอใช้คำว่าปลงเยียวยาแผลใจ ตัวเอง ตกหลังควายมาดู ต่อมา ยังโชคดีที่ไม่ถึงตายแต่ใจ พิการเสียใจ อยากขอร้องอายได้บอกอย่าบอกเขาว่าดี สงสารคนใจพิการจะกระอักความเจ็บจน สงสารคนใจพิการ จะกระอักความเจ็บจน ขอบคุณพี่ไก่มากๆเลยนะคะ พี่สาวน่ารักมากๆเลยตาฮากิลี อีหยังนี่ น้ำแข็งพร้อมบ่ เป็นยังคะยาหนูฮอนบ่คะ พี่ไก่บอกว่ายาวยาวยาวว่าสัน จัดให้พี่สาวแน่นอนค่ะยาวแน่นอนขึ้นนี่ขอเสียงคนอยากมวนนะคะ จักสี่ละตาฮากิเล มอบรางวัลมาให้ ตังนี้จะไม่ไปทำอะไรนะคะจะเก็บไว้ไปทำนมนะคะ เพราะว่าอิสาหลายๆคนเขาเจ้าตูมเหลือเกินรับรองว่า ถ้าพี่สาวใจดีให้มดแดงมาอีกคราวหน้าจะเห็นมดแดงใหญ่กว่านี้นะคะ ทั้งบนและล่าง ข้างล่างเขาเสริมได้ไหมคะ ได้ไหม
เลขท้ายสองตัว บนล่างเลขท้ายสองตัวเลยนะ
หืม ไม่ยังล่ะเลขท้ายสองตัว
กาว่าบนล่างเราอะ
หืม ที่จริงแล้วผู้บ่าวผู้บ่าวนักดนตรีของมดแดงนะคะเขียวมากๆเลย แต่
เคียวยังไงอะ
แต่ว่าวันนี้ล้อมคอกไว้แล้วค่ะไม่สามารถลงมาเคียวด้านล่างได้
พูดเหมือนเป็นกระต่ายเลย
ที่จริงแล้วเห็นหน้าเงียบๆแบบนี้ฟาดเรียบนะคะเนี่ย เอาแท็กซี่กันแล้วกันค่ะม่วนๆกันต่อเลยกับชมรมสาวผัวเพื่อนอีกจักหนึ่งรอบนะคะจัดงานตามคำแนะนำนะจ๊ะ ยาวกันต่อเลยเอาแบบสาวเพลงรัว สาวพวกเธอ มาทางนี้ เรามีที่ให้ผ่อนคลาย คือชมรม ละใจ บ่ต้องอายให้ออกมา ความสุขมีข้างกาย เจ๊ก้อยค่ะ บ่ต้องยานผัวสีดา เจ๊ก้อยบอกไม่กลัว อย่าสิหัวเกรงใจยา มดแดงสีดีมา ให้ฟ้า เอา เอามวนมวนน้ำกันค่ะพี่น้อง ขอเสียงคนสีดีนะแล้ว น่ารักมากๆเลย ผู้บ่าวสีดี โชว์เอวหน่อยแล้ว สาวพวกเผลอเอาขอเสียงหน่อยยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจ งานหลายปีบ่มีอะไรคนที่บ้านเราใช้สามีได้มามาถึงวันนี้ขอมีเฮหน่อยขอให้ปล่อยไปบ้างเถอะนะมาเต้นนานให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยใครเหงาใครทุกข์ลุกขึ้นมามวนผู้นำพามวนขอให้รวยๆมาเต้นนานมีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่อยากมีผัวขอเสียงหน่อยเร็ว ขอให้ได้กลับไปทุกคนนะ ผู้สาวพวกเหลือขอเสียงหน่อยเร็วก็ได้แลกเอวแล้วอยากได้แค่แต่งหน้า ให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อถ้าแม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาลูกเมียก็มีสุขใจสักวันเถิดนะ ยังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเป็นงานหลายๆเมื่อยตายแน่แน่มันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์เดี๋ยวก่อนจังเป็นจังค่อยออกอาการสุขหัวเผือนำกันมาเด้อมามวน มามวนน้ำกันเด้อสุขหัวเผือเด้อ มีแต่คนเอวดีๆแดนเซอร์ของเราก็เอวดี เอาคักๆเอาคักๆโอ้โหหน้าตาดีเอวยังดีอีก คนนี้สุดยอดจริงๆคนน่ะ คนนี้สู้ได้หรือเปล่า โอ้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  ผู้สาวหัวเผลอขอเสียงหน่อยแล้วเออ เออเอ ผู้สาวผัวเพลอขอเสียงหน่อยเร็วมาได้แหลกเหลวทำเยียวยามใดแค่เต้นนานให้มันสุขใจก็ขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าอย่าด่านินทาลงไปขอให้สุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกผัวตลอดเวลาแรงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายโอ้เหตุงานหลายๆเมื่อยตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์เดี๋ยวก่อนจากแป๊กจังคอยออกอาการซุ่มผัวเผลอนำกันมาเด้อมาวันชมรมผัวเผลอนำกันมาเด้อมา โอ้โหหน้าเวทีเจ๊ก้อยของเรา หน้าตาสวย แถมยังเอวดีอีกต่างหาก สาวเลยยังรอสาวเลยยังรออีกสักหนึ่งรอบ ตามคำขอมา จัดให้แล้วกันนะคะ อ้าว ลองมาตึ้ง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 โอ้กับหูกระดึงเขตเมืองเลยยังจำคำที่เคยเอ่ยว่าบอกเคยจะคิดถึงแฟนยกมือขึ้นมาบายตอนที่อายจะกลับขอนแก่นยังคิดถึงแต่หน้าแฟนหนุ่มขอนแก่นภาวะภาวะ ลมพัดตองไปตองมาน้องคอยสั่นยังคิดถึงคำมันว่าอายนั้นจะยอมคืนหลังดึกดื่นยังตื่นเข้ามาหัวใจวุ่นวายแทบขาดพลัน หนาวกายร้อนพอประคันแต่หนาวความหลังมันทำหัวใจ น้ำบ่อยกย้อยกำไปทางเมืองเลย หนาวก็เฉยพอได้นอนซ้อนกายอ้อ หนาวกายน้องถึงบ่นี้ ผ้าห่มบ่ได้นอน แนบข้างหาน้องก็อยู่เป็นน้ำตา น้องย้อยเป็นย้อยย้อยยำยำไหลเป็นทางน้อยคอยน้ำตาย้อย มาให้ยามลมพัดตึ้ง ตึ้ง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 ดังหูกระดิ่งเขตเมืองเลยช่วยบ้านซอยลมเจ้าเอ๋ยบอกผู้สาวเมืองเลยคุณพ่อผู้บ่าว ไปบอกเขาอย่าเปลี่ยนใจรีบกลับมา บนใจจ้า ฝากไว้ในใจผู้บ่าวจะมาสาว ชาวเมืองเลย น้ำมองย้อยกับลายต่างเมืองเลย หนาวก็เฉยพอได้กอดหัวใจ หนาวกายน้องถึงตอนนี้ ผ้าห่มบ่ได้นอน แนบ ข้างนอกอายุเป็นน้ำตา นอนย้อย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 ไหลเป็นทาง น้อยน้อยน้ำตาย้อย มันแห้งน้ำน้อง น้ำผู้กันเมืองเลยช่วยวานช่วยลงเจ้าบอกผู้สาวเมืองเลยขึ้นฮอดผู้บ่าวไปบอกเขาอย่าเปลี่ยนใจเรียกกลับมา ตัวเด่นใจสาวบอกไว้ในใจผู้บ่าวจะมาบันสาว ชาวเมืองเลย โอ้ ด้านหน้านี่
ประกาศนะครับประกาศ
ไม่ยอมแพ้จริงๆ
เจ้าของ Honda Jazz กกสองเก้าสามเก้า ให้ไฟที่ระหว่างทางด้วยนะครับประกาศนะครับ เจ้าของรถ Honda Jazz ทะเบียนกกสองเก้าสามเก้านะฮะ
อ่ะ จัดให้ต่อเลยแล้วกันนะคะ สำหรับคนที่อยากได้ใหญ่ๆยาวๆมอบให้เลยแล้วกันมือนี่ขอให้ได้ใหญ่ๆยาวๆเด้อ ใครไม่เต้นขอให้ไม่ได้นะคะ เชื่อ แต่เป็นสาวผู้บ่าวกับพ่อมาลายแต่แต่มาพ่ออายจะเป็นจังใดบุญใจมันเต้นตึบตึบลมหายใจบ่คงที่บ่แม่นใจน้องนี่คันลงมากายแย่น้อง เอาแม่ไก่ ทรงคือสีดีขันได้อายมาเป็นแฟนเบิ่งกามแขนเป็นมัดมัดสมาร์ทนอเป็นตาเอาไปไถหน้าซอยพอหน้าน้องหน้าสูงที่สูงดีน้องขันได้อายรูปหล่อมาเป็นคู่ความฝันสิบอกอีแม่ปันหน้าที่บ้านให้ สิบอกอีแม่ปันหน้าที่บ้าน เฮ้ เอาร้องช่วยหน่อยแล้ว ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อโอ้ยจังแม่นน้องจังแม่นน้องเถือใจพ่อแม่น้องเที่ยวห่างไกลผู้ชายใด คนกันกันสำใจน้องเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท่แถมมีผมเปจังแม่นเท่อายเอ้ยอยากได้เห็นแล้วเป็นพันจังเลยท่านมันมาขี่เพื่อนได้กินฮอดกันอายเอ้ยยามเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนเดือนเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนเจ็ด แล้วคืนเลยคันได้อายมานอนก็สิบ่เสียท่า
เจ้าของรถทะเบียนชทห้าสี่หก ท่านไปของท่านด้วยนะครับเจ้าของรถทะเบียนชทห้าสี่หกแล้วก็สามกกสองเก้าสามสี่นะครับ
แต่เป็นสาวผู้บ่าวกับพ่อมาลายตั้งแต่มาพ่ออายก็เป็นวัยรุ่นใจมันเต้นตึกตึกลมหายใจบ่คงที่บ่แม่นใจน้องนี่มันลงมากลางแขนแล้วบ่ ทรงคือสีดีขันได้อายมาเป็นแฟนเมื่อกาวผูกแขนเป็นมัดมาสตาน้องกีตาเอาไปไถหน้าซอยพ่อหน้าโนหน้าดงคือสิทรงดีเนาะท่านได้อายลูกรอมาเป็นผู้นอนฝันสิบอกที่แม่ปานกาที่บ้านให้เห็นสิบอกที่แม่ปานกาที่บ้านให้เห็น อ้าว ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อโอ้ยจังแม่นน้องช่างมันนอนถือใจ มาแม่นน้องเที่ยวหากใส่ผู้ชายใดหุ่นกระจังสเป็นมองเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท่แบบนี้ผมเตะจังมันเท่อายเอ้ยอยากได้เห็นแนวเป็นพันยังเอ่ยพันมันมาพี่พวนอยากกินหอดเพื่อนอายเอ้ยยำเกินโอมเธอเอ้าเลือเชื่อเลือเอ้าเลือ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  แล้วคืนเลยคันได้ให้มานอนเธอสิบ่เสียชาติ ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่ออ้อยจังแม่นเนาะจังแม่นนอเถือใจ บ่แม่นน้องเที่ยวหากใส่ผู้ชายใดหุ่นกระจัง จะเป็นมองเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท่แบบนี้ผมเตะจังแม่นเทอายเอ้ยอยากได้เฮ็ดแนวเป็นพันยังเอ่ยพันแม่นมาพี่ทวนอยากกินหอดเกินอายยำเลือดมเลืออ้าวเลือเชื่อเลืออ้าวเลือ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  แล้วคืนเลยคันได้อายมานอนเธอคือสิบ่เสียชาติ สุดยอดจริง
เจ้าของรถทะเบียนสามกกสองเก้าสามสี่ ไปของท่านด้วยนะครับ
ๆขอบคุณค่ะเอาประกาศค่ะ
อีกครั้งนะครับเจ้าของรถนะครับทะเบียนสามกกสองเก้าสามสี่นะครับแล้วก็เจ้าของรถทะเบียนชทห้าสี่หกนะครับให้ท่านไปประจำรถท่านด้วยนะครับ
ค่ะ เจ้าของรถนะคะไปที่รถด่วนเลยนะคะไม่ฉะนั้นแล้วรถท่านจะวิ่งหนีท่านนะคะ ค่ะพี่น้องคะเมื่อสักครู่นี้ผู้ใดเต้นก็ขอให้ได้ยาวๆๆกลับบ้านนะคะ อะไรคะ พี่พี่พี่ดุยกมือนี่แปลว่าใหญ่ยาวใช่ไหมคะ อะไรใหญ่อะไรยาวคะ จมูกใหญ่เหรอคะโอเค น่ารักจังเลยนะคะพี่ไก่ของเรากับกับพี่พี่สาวเนี่ยพี่ก้อยเนี่ยเต้นเมามันมาก อยากจะบอกเลยเจ้าของร้านนี้น่ น่ารักมากๆเลยขอเสียงปรบมือให้เจ๊ก้อยนะคะ ว่าหนาเอ้ย มดแดงบอกตรงเลยนะคะไม่เคยเจอเจ้าของร้านที่ไหนน่ารักแบบนี้เต้นเก่งแบบนี้เลย น่ารักแล้วก็สวยพร้อมเดี๋ยววันไหนมดแดงจะมาดูลำเรื่องพี่ก้อยอยู่นะคะ ว้า เดี๋ยวว่าจังสันหุ่นไหวได้เป็นบ้าจังไหนเล่าหนาหักตัวเนี่ย จะว่าได้ยินบอกไอแคลลี่คนดีอยู่แปะบ้า เว้าเล่นนะคะเว้าเล่นนะคะจังใดก็สวยคือเก่าหันละค่ะแต่ว่าผู้เบาหนาหานนี่อ้อออีหลีเด้ ผู้เบาหนาหานมาเป็นตาหักแท้น้อง ผู้เบาหนาหานมาเป็นตาหักแท้น้องผู้นางเคลียร์คลอที่อยู่ข้างๆเป็นใครผู้นางเคลียร์คลอที่อยู่ข้างๆเป็นใครท่านว่าเป็นแฟนก็บ่เป็นอย่างดอกอาย ขันว่าเป็นแฟนก็บ่เป็นอย่างดอกอายเป็นสูตรทางใจก็ได้คือกันนั่นแหละนะเป็นสูตรทางใจก็ได้คือกันนั่นแหละนะ เป็นสูตรทางใจก็เอานะคะ จ้า เพลงยาวๆอีกแล้วบอกค่ะแม่คะ อันอันแม่กินเอ็มลอยมากบอกค่ะ อีแม่คอยนี่เต้นดีขนาด อุดรเจอกันนะคะขอเสียงคนอุดรด้วยค่ะมีบ่ค่ะ หัวดาว อุบล บ้านหมูมนเป็นคนบ้านหมูมนได้บ่ บ้านเดียวกันตัวเนี้ย ข่อยมาพอท่านเดียวกันแล้วอีแม่อีพอข่อยเลย แล้วพ่อแม่เจ้าหน้าตาดีคือข่อยละแม่เนาะ หน้าตาดีหมูมนนี่เอวดีอีหลีเด้แม่นแท้พี่ไก่ว่าหันอื้อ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 ว่าสั่น มา หนูนี่ ย่อมแพ้เลยผู้บ่าวสีดีสู้ได้ปะคะ ผู้สาวบ่เนี่ย อันอีหลีบ่คะ ว่าอยากจะเสียขอผู้บ่าวเฟซบุ๊กบ่คะป้าดก็ดีใจแต่ผู้จากเพลงมดแดงของผู้บ่าวเฟซบุ๊ก จังสี่ล่ะค่ะว่าจังไหนคะท่านผอ ผอย่อมาจากหัว อี แอล เหรอคะ ตาฮักหลายๆค่ะมือนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่มาให้กำลังใจมดแดงนะคะผู้ใดชื่นชอบมดแดงก็อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้มดแดงได้นะคะทางช่องทีวีท็อปไลน์ทีวีนะคะเพราะว่ามดแดงเป็นนักร้องในค่ายของท็อปไลน์มิวสิกนะคะชื่นชอบก็อย่าลืมดาวน์โหลดผลงานเพลงของมดแดงได้นะคะแต่ว่ามือนี้เอาเสียมาจำหน่ายอยู่เด้เสียแบบแบบ แบบพี่อามดแดงใส่เนี่ยตัวนี้ตัวละสองร้อยบาท ใส่แล้วสิได้ขายหวีค่ะหรือว่าสิขายอันขายแนวอื่นก็ได้ จ้าขายหวีอีกรอบนึงที่ ตายแล้วค่ะสิขายหวีอีกรอบนึงหนูต้องสอนท่าเต้นเด้ แต่ว่าก่อนสิฟังเพลงสาวขายหวีนี่มดแดงอยากสิมอบเพลงนี้ให้ผู้ชายที่เจ้าสู้อยู่ด แต่ว่าก่อนสิฟังเพลงนี้นี่มีคำก่อนมาฝากเด้อยากจะเตือนผู้ชายทั้งหลายว่า
ว่า
ความเจ้าชู้ของท่านนั้นทำอะไรผู้หญิงหน้าตาดีแบบเราไม่ได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าฟันแล้วทิ้งผู้หญิงก็ทำได้ ขอเสียงไม่ยิ่งฟันแล้วทิ้งนะคะ นั่นละ นั่นแหละคือประเด็นของเราพี่น้องเอ๋ยอยากจะบอกผู้ชายเจ้าชู้ทั้งหลายว่าเมื่อไหร่ท่านจะพอคะ เมื่อไหร่จะพอเมื่อไหร่จะพอมอบผลงานเพลงนี้ให้ก็แล้วกันนะคะ ศาสตร์จากหนึ่งผลงานเพลงแล้วเขาก็ยาวกันต่อเนาะ ผู้ใดห้องได้ห้องซอยมดแดงได้เด้อจ้า ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้กับใครไปเรื่อย ไม่ใช่ไม่เหนื่อยกับการรอคอยให้เธอเห็นใจ แต่ที่ทำเฉยเฉยไม่เคยได้พูดอะไร เพราะถึงยังไงเธอก็ลืมเธอไปดีๆร้องไห้ก็แล้วหนักหึงก็แล้วเธอยังไป ต่อ ไม่เคยจะพอเหมือนจุดอิ่มตัวของเธอไม่มี จึงได้แต่ภาวนา ให้เธอเห็นค่าความดีที่ไม่ยอมหนีเพราะยังมีหวังในใจ โอ้โห ขอบคุณท่านผอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้ ลองให้เต็มที่ไปมีคนโน้นคนนี้ตามสบายเมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้ เอาให้เต็มที่รับรองไม่มีฉันไปกวนใจ แต่หากมีสักนิด ที่เธอฉุกคิดขึ้นได้ ให้รู้ว่าหัวใจฉันรอแบบขอน้ำตา ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้ลักลำอยู่เรื่อย ไม่ใช่ไม่เหนื่อยแต่เพราะรักเธอจึงยอมเรื่อยมา ถ้าหากเธอเห็นใจ ก็อยากให้เธอรู้ว่า ฉันเสียน้ำตาเพราะเธอไม่พอสักที ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ขอบคุณพี่ชายด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณโออิซี่พ่อขอบคุณค่ะ เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้ ลองให้เต็มที่ไปมีคนโน้นคนนี้ตามสบาย เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้ เอาให้เต็มที่รับรองไม่มีฉันไปกวนใจ แต่หากมีสักนิด ที่เธอจะคิดขึ้นได้ ให้รู้ว่าหัวใจฉันรอแบบขอน้ำตา ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้ลับหลังอยู่เรื่อย ไม่ใช่ไม่เหนื่อยแต่เพราะรักเธอจึงยอมเรื่อยมา หากเธอจะใจร้ายหลายใจไม่ยอมเลิกลา ฉันก็ไม่ว่าเมื่อเธอพอ จะรออยู่ตรงนี้ ขอบพระคุณรางวัลที่มอบให้ด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลย ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแดนเซอร์น่ารักมากๆเลยนะคะ ขอบคุณผู้จัดการแดนเซอร์ด้านล่างด้วย <laughs> น่ารักมากๆเลย อยากจะบอกว่าข้างล่างเต้นมันกว่าข้างบนใช่ไหมคะ โอ้โห แดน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 ของมดแดงนี่แบบว่า เหมือนตู้ออมสินนะคะ ถ้าใครหยอดติ๊บปุ๊บ ความแรงจะมาทันทีนะคะ แมนบอกคะท่านผู้ใดผู้ใดอยากล่องกับล่องใดนะคะ สามารถออกมาล่องได้เลยแบ่งร้อยยังสียืนให้ละกันรับรองเพื่อเต้นแห้งเลยค่ะ พี่น้องคะแดนเซอร์มดแดงไก่หิวน้ำเป็นอยู่ค่ะ แต่ว่า ดื่มไม่แพงค่ะ ดื่มทีละร้อย ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลย อยากสิสอนท่าเต้นให้พี่น้องเนี่ยบานี้สิพาพี่น้องขายหวีอีกรอบหนึ่ง ผู้ใดเอวดี อยากสิสอนเต้นว่ายังไงคะ โอ้ยอยากอายเขา เดี๋ยวเขาจะไปเฮ็ดกันอยู่เฮือน อยากอาย พี่รักคะพี่รักคะโอ้โหมาแล้วน้ำดื่มของพี่ มาเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆ อย่าดื่มหมดนะคะ มันไม่สุภาพค่ะ อื้ออื้อ โอ้โห น่ารักมากๆเลย อย่าอยากอายเพื่อนอย่าให้ตั้งสัน นักดนตรีเขาเล่นเจ้าอยู่แด รอๆแบบนี้มือกลองคอยมาก็ยังเนี่ย ใช่ไหมคะป๋าเบนป๋าเบนไปไซล่ะ ป๋าเบนไปไหนคะ ป๋าเบนหาย วันนี้ขอบพระคุณพี่ชายด้วยนะคะพี่ชีโร่แล้วก็พี่สมชายนะคะแล้วก็พี่ชายสองท่านด้วยนะคะน่ารักมากๆเลยมาให้กำลังใจด้วยนะคะเอาจังสิพี่น้องคะอยากที่สอนท่าเต้นสาวขาย